อือฮึอ่ะครับ เฮ้ย อืม เอากินผลไม้จนหมดแล้วเนี่ย โอ้ สงสัยต้องกินขนมแล้วต่อแล้วมั้ง อืม แต่ขนมยี่ห้อนี้อร่อยนะ <laughs> อืมอร่อย <laughs> ทำงานต่อทำงานต่อมีงานหนักโอ้โห <laughs> อืมตาพี่ยังตาพี่แล้วค่ะ อือฮึ ฮึบชา ตาพี่แล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวพี่จะลงแล้วนะ ตืดตืด พี่กดบวกอ้าวเอามาให้พี่ ไม่หนูกดบวกพี่ต้องเอามา อือหือ นี่เอาไปใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ค่ะบีบสนุกดี <laughs> นี่มีของฟิตติ้งทอยมีแค่นี้เองเหรอ ไม่รู้ค่ะหนูแอบหนูเอามันแอบไว้หนูจำไม่ได้ว่าไหน แต่พี่จำได้แต่พี่ขี้เกียจไปหา งั้นเล่นแค่นี้ไปก่อนเนาะได้ค่ะมามามา ขออีก อึดอึดอีกแล้วเหรอ อันนี้เอาไป ของพี่หมดแล้วตามน้องได้แล้วก็ได้ค่ะ พี่กดปิดละโอเคตาน้อง โอเคตืดตืด ไม่ตาพี่สิตืดตืดตืดเอามา เออมาอะไรดีนะ อ่ะอันนี้ดีกว่าพี่เอาพับอีกไป เย่ <laughs> โอเคมีอีกพี่กดอีกนะเอามาเพิ่มโห นานาซิมเพิลดิมเพิลไปก็ได้ค่ะ <laughs> โอเค ขออีกขออีกฮ่า เอาไปเลยค่ะ พอละ น้าตาน้องโอเคค่ะพี่กดโอเคปึ๊ด ตาหนูนะคะตืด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  ตืดตืด นั้นเอา อืมสกุชชี่ไปก็ได้ พี่จำได้สกุชชี่หายไปอันนึงอ่ะเอาไปใช้ได้ไหม บีบสนุกเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยกวาด เหนื่อยจัง กวาดบ้านให้ลูกนี่ลูกกินเศษอาหารตก ไม่แต่ก็ยังบอกน่ะอีนะถ้าไม่บอกนี่ โดนมี มีแมลงขึ้นมาบ้านแล้วมั้งเนี่ยกวาดกวาดกวาด โอ้ยเหนื่อยกวาดบ้านเสร็จแล้ว เก็บเก็บเก็บ เก็บ ฮึบ อ้าวไม้กวาดของแม่ อ๋ออย่างนี้ฮะไม่มีหายไปไหนอะ อยู่ในชักโครกแล้วเหรอ โหยเราจะหยิบออกมาได้ไงนะเออ นั้นไม่ต้องหยิบแล้วมั้งกดชักโครกไปกันเลยก็ได้ เออฟิล ฮะ แม่มีงานบ้านอีกแล้วเนี่ยลูกก็งานบ้านหมดแล้วมีเสื้อผ้าของลูกที่ที่ โอ้ยที่ยังไม่ได้ซัก เหนื่อยจะแย่แล้วลูกก็หมดแต่เล่นกับน้องอยู่นั่นแหละ เล่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ให้ช่วยให้ลูกช่วยทำงานบ้านบ้างดีกว่า นี่เราจะได้สอนแต่นิชาเขาซักผ้าไม่เป็นนี่ นั้นเราสอนเขาก็ได้เขาอาจจะทำเป็นทีหลังเขาอาจจะทำเองก็ได้ทำเองบ้าง นี่ลูกหยุดเล่นเกมกับน้องได้แล้ว ทำไมอะคะ ลูกเล่นเยอะไปแล้วแต่อันนี้มันไม่ได้เล่นกับหน้าจอนี่คะ ลูกเล่นเยอะมากเลยแม่มีงานเยอะมากที่ต้องทำงานบ้านเนี่ย นั้นลูกช่วยแม่ซักผ้าหน่อยนะแต่หนูซักไม่เป็นนี่คะหนูจะซักทำไมล่ะ แม่บอกว่าทำเท่าที่ทำได้ไง นี่ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วไง แม่แค่สอนอย่างเดียวหนูก็ทำเป็นแล้วแค่กวาดบ้านน่ะแม่ยังสอนหนูเลยสอนน้องน้องก็ยังกวาดบ้านเป็นแล้ว งั้นก็ได้ค่ะน้องเล่นคนเดียวนะแต่หนูจะเล่นกับใครอ่ะ ไปเล่นกับพ่อ พ่อทำงานอยู่ นั้นไป เอิมไปนอนไปหนูยังไม่ง่วง นั้นไปดูพี่ซักผ้าสิเราจะหนูจะได้รู้ว่าวิธีซักผ้าไงก็ได้ค่ะ <laughs> เฮ้ยนั้นก็ได้ค่ะซักผ้าก็ได้โอ้โหกินขนมมีกำลังยำโอ้ลูกตอบตกลงด้วยว่าจะทำนั้นได้นั้นเก็บของนี้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บเองก็ได้ เก็บ ทึบ เสร็จแล้วอะแว่นตาพวกหนูเอาไปเลยนะจ๊ะใส่ไปเลยดูดูสวยนะแว่นน่ะค่ะคุณค่ะ อ่ะไป วิธีซักนะ ลูกๆดูนะเริ่มแรกเอาชุดนะลูก ค่ะหนูไม่ใช่ชุดของทีก้าไม่ใช่ชุดของหนูนะแต่ว่าก็ซักให้พี่นะ อ่ะเอาไปซักชุดนี้ พี่ซักชุดนั้นนะ อ่ะวิธีเริ่มแรกนิชา หรือว่าเอาน้องก่อนดีหนูก็ได้ค่ะหนู อ่ะก็ได้น้องไป ก็คือทิก้านะจ๊ะหนู เอาเสื้อไปใส่ในตู้ตู้ซักผ้านะคะเครื่องซักผ้านะคะโอเคไหมจ๊ะทิก้า ได้ค่ะแม่ หยิบชุดมาฮึบ ได้แล้วค่ะแล้วก็ใส่ในตู้ซักผ้าใช่ไหมคะใช่จ้า ฮึบ ตานิชาแล้วทำตามที่แม่บอกนะ หนู เอาชุดไปใส่ในตู้ซักผ้าอ่ะไป ได้ค่ะแม่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็หนูเห็นเห็น นี่ทีก้านิชาก็ได้เปิดช่อง เห็นไหมช่องที่เปิด เปิดใส่ผงซักฟอกอะ ผงซักฟอกอยู่ไหนอะ อ๋อนี่จ้ะ <laughs> อ่ะใครเริ่มก่อนดี หนูค่ะ อันนั้นแหละเอาผงซักฟอกใส่ใน ใส่ในที่ที่เราใส่ผงซักฟอกอ่ะไป มีช่องไว้ หนูไม่ถึง อ่าพี่นิชาอุ้มหน่อย หอนายค่ะอ่ะ เปิดเปิดยังไงเปิดเป็นเปล่าวิธีดึงออกมาเลยเปิดก็ได้ค่ะขึ้น เก่งมากเลยจาน อ่ะใส่เลยเอาไปผงซักฟอก โอเคค่ะฮึฮึฮึ ใส่แค่นั้นพออ่ะซักกดซัก แค่นี้เองเหรอคะก็ง่ายนี่คะนิชาทำ ใส่ผงซักฟอกแล้วก็ซัก ใช่ <laughs> เห็นไหมวิธีซักไม่ง่ายง่ายๆ กดปุ่มกดปุ่มซักแค่นั้นเอง ไม่เห็นง่ายเอ้ยมันง่ายมากไม่เห็นยากอะไรเลย <laughs> ว้าวทีหลังอ่ะถ้าหนูถ้าหนูทำเป็นกันแล้วเนี่ย แม่จะได้ไม่ต้องทำแล้ว พวกหนูอ่ะเห็นมันมีชุดกองมาอยู่เนี่ยมีชุดมาอยู่เนี่ย หนูก็ซักเองเลยเข้าใจไหมไม่ต้องให้แม่รอมาซัก โอเค ค่ะนี่แม่มีที่ติ๊กเนี่ย ติ๊กอยู่เต็มผนังเลย ทีก้าหนูก็ทำเองได้นั้น ได้ค่ะ <laughs> เก่งมากจ้ะ เฮ้ย งานบ้านแม่ก็คงจะเสร็จแล้วมั้ง แค่เหลือล้างจานอย่างเดียวน่ะ ให้หนูช่วยไหมคะ ฮึมยังไม่ต้องจ้ะ <laughs> ไปดูพ่อก่อนดีกว่า พ่ออะฮะกินผลไม้หมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยใช่ผม พ่อกินขนมอยู่อะ อืม ขนมร้านนี้อร่อยมาก <laughs> ขนมยี่ห้อนี้อร่อยอะสิ เดี๋ยวฉันต้องไปหยิบนี่ก่อน ไม่ใช่นี้ โอ้ยไม่ใช่ร้องเพลง อ๋อฉันลืมไป อากินแฟเธอฉันต้องล้างจานของเธออีกผลไม้เนี่ย ไปฉันต้องล้างแล้ว อืม ลาลาลา น้องน้องน้องคะ ว้าววิธีซักผ้าก็ไม่เห็นยากเลยเนาะโอ้ เวลาน้องสามารถซักเองได้นะวันไหนว่างๆซักเองได้พี่ก็ซักเองได้ด้วย ใช่ค่ะ หูง่ายชัดๆ ฮ่า เปิดได้ยังอ่ะ ไม่รู้สิลองเปิดดูไหม ไปถามแม่ก่อนไหมว่ามันซักเสร็จยัง ไม่รู้อ่ะ แม่คะ มันซักเสร็จยังอ่ะ ฮะอืมอย่าอย่าพูดเสียงดังพ่อทำงานอยู่ ล้างจานเสร็จพอดี อะไรเหรอจ๊ะลูกหึ หึ อะไร มันเสร็จยังคะ ไหนไปดูหน่อยนะทิก้า <laughs> อ้าวเสร็จแล้วนี่ สะอาดเชียว อ่ะถ้าเสร็จแล้ว หนูสองคนนี่หยิบชุดมา ชุดมานะแล้วก็เอามาตากให้แห้งนะ ค่ะ เห็นไหมว้าวสวย ใช่ หอม ฮ่าสะอาด ใช่ แล้วเราจะตากผ้าตรงไหนเหรอคะ มาแม่ลืมไปแม่เผลอเอา อันนี้มาแขวนน่ะ อ่ะตากได้เลยจ้ะมาวิธีตากทำยังไงเอ่ย เอามันไปแขวนนะ อ่าไปไปนี่เห็นไหมมีที่แขวนชุดแล้วก็ไปแขวนเลย ให้พี่พี่ก่อนไหมไม่หนู <laughs> เอาได้จ้ะใส่แล้วก็เหน็บเจ๋ง ตันชา ฮึบเหน็บเจ๋ง มันจะแห้งยังอ่ะ มันจะแห้งไงตอนนี้เราเพิ่งไป ตากเอง แม่คะ ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าวิธีซักผ้าทำยังไง <laughs> ใช่ค่ะง่ายหนูคิดว่ายากนะแต่มันก็ง่ายแค่ใส่ผงซักฟอกให้มันหอมให้มันสะอาด แล้วก็ แค่นี้เองค่ะง่ายมากสุดๆเลยค่ะ <laughs> ใช่จ้ะ นี่ทีหลังอะทำเองเลย ค่ะ <laughs> จะหมดเวลายังเนี่ยฮะ ยังไม่รู้ค่ะ น่าจะยังนะคะเวลาน่าจะนานอยู่ <laughs> มานั่งเล่นกันต่อเถอะมามามา <laughs> พอทำงานเสร็จพอดีกินขนมก็หมดพอดี ดื่มกาแฟก็หมดพอดีแล้วถ้ามันหมดทุกอย่างแล้วนาฬิกาล่ะ โอโนเลยอะไรเนี่ยหมดเวลาแล้วเหรอ เฮ้ยไปบอกลูกๆก่อน นี่ เด็กๆแม่ ลูกรู้ไหมว่ามันหมดเวลามาแล้ว ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลาแล้วเหรอครับพ่อ ใช่เอิม <laughs> เลยเวลาไปนิดนึงงั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืม คอมเมนต์ไม่ได้แล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยเวลาสายไปนิดนึงอ่ะมาเล่นต่อกันเถอะน้อง <laughs> บายค่ะ